นี่ก็จะเป็นห้องนี้ก็จะ
นะครับเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงนะ
มาเพิ่มเติมอีกเยอะเหมือนกันครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ
ถอดถอดไม่เป็นไรครับ
ครับ
นี่โอ้โห
ยังแน่นเหมือนเดิม
ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับร้านเขา
เข้าออกเข้าออก
<laughs> อันนี้ก็บอกว่ามีหลายห้องนะครับมีหลายห้องมีห้อง
ครับผม
ที่เป็นเครื่องเสียงแนว
วินเทจแนววินเทจก็มีแนวในบ้าน
ครับแนว high-end นะครับ
อะไรประมาณนี้ แนว high-end มีหมดครับ
นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
มาใหม่อันนี้ก็เป็นซับวูฟเฟอร์ของ JBL
JBL นะครับ
ครับ ของ Boston ทั้งเซต
นี่นะครับบอสตันนะครับ
ครับ
อาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับ
ครับอันนี้ก็ JBL อันนี้ของเป็น Power Bose มาใหม่4ตัว
สี่ตัวนะ
ของ Bose เลยครับผม B&W ส่วนมากจะเป็นยุโรป เป็นอเมริกายุโรป
โอ้โห
ครับ JBL Boston
เนี่ย
<laughs> ค่อนข้างจะเยอะ
มาเป็นชุดก็มีนะครับ
ครับชุดมีซับเขาอยู่นี่
อ๋อนี่ซับข้างล่าง
ทั้งเซตเลยครับอันนี้ก็เป็นเซตของบอสตันใช่เป็นเซตของเขาใช่ครับผม
อ๋อเป็นเซตของเขาใช่ไหมครับของบอสตันนะครับ
เซตขาวเซตดำ
อันนี้เป็นเซตของเขาเลยนะครับ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูช้าๆ เดี๋ยวผมให้ดูช้าๆนะอันนี้เราไม่ต้องพูดอะไรมากเนี่ย เพราะร้านนี้การันตีอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ท่านผู้ชมผ่านตามาแล้วแล้วบอกว่าโอ้โหของแบบ
ครับ
อลังการงานสร้างนะครับ เนี่ยครับอยากให้ท่านผู้ชมแวะมาชมนะครับแล้วก็มาเดินดูของนะ เพราะว่าของบางทีมันก็ผมถ่ายในที่มืดนะอาจจะมืดนิดนึง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ มีหลายส่วนหลายมุมมากที่เขาทำจัด
ครับหลายส่วนหลายมุมครับผม ตรงนี้ก็ยังเป็น Bose ยังเยอะอยู่
อันนี้ก็โบสโอ้โหนี่
<laughs>
ท่านผู้ชมบางทีผมมองไม่เห็นนะนี่
Bose ล้วนๆฝั่งนี้ กำลังพยายามจัดให้เป็นโซนเป็นโซน
นี่ อันนี้เป็นลำโพงของโบสโดยตรงนะครับ
ครับ Bose ล้วนๆอันนี้
นี่เป็นของอะไรครับ
ของคลิปครับผมของมาจากคอนโดฝรั่ง เซ็ตเขาเลย
อ๋อเป็นเซตเลยนะครับตัวนี้
ครับผม
เลยนะครับ
นี่ก็เป็นพวกเครื่องเล่น Bose ของโรงแรมสุโขทัย CD DVD
อ๋อนี่เป็นเครื่องเล่น
ครับเครื่องเล่นแผ่นครับผมของ
CD DVD
Bose
ของโบสนะครับนี่
มันจะเป็นเซตของมันพร้อมซับอย่างเงี้ย
พร้อมซับเลยนะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่ามันมีอยู่ทุกซอกทุกมุมนะครับผมว่าจะมองไม่เห็น <laughs> นี่ของโบ๊ทนะลำโพงโบ๊ทนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นส่วนอีกห้องหนึ่งนะครับ
ครับ ห้องนี้ก็ยังแน่นเหมือนเดิมครับ
ห้องนี้ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับยังแน่น มีเข้ามาใหม่เยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวผมเดินนะ
ครับห้องนี้คนก็มาซื้อไปเยอะเหมือนกัน FC คุณพจน์
เอาเลยครับ อ๋อ ห้องมันอาจจะดูมืดไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้เป็นตู้ลำโพงนะครับแนว
ก็จะเริ่มเอาออกมาให้
ของยามาฮ่านะ ต้องเอาออกมาให้ท่านผู้ชมเห็นด้านนอกเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับผม
โอ้จะได้เห็นโอ้ฝาหลุด
ไม่เป็นไรครับผมครับ
อันนี้ JBL นะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นโกดังเลยนะครับเยอะมากนะนี่เป็นตู้ลำโพงแล้วนะครับ
ครับห้องนี้ลำโพงล้วน
มีทั้งลำโพงแนว bookshelf ลำโพง วินเทจลำโพง โอ้
ๆอีเล็ก
ของ ELAC นะครับ
อีเล็กของดี
โอ้โห
แบรนด์ยุโรปอเมริกาเยอะครับผม
แบรนด์ยุโรปอเมริกานะครับอยู่ข้างใน
ครับผม
เดี๋ยวผมเดินอ้อมๆมานิดนึงนะ
ครับ เดินยากนิดนึงนะครับ
ของโซนี่เดนอน ELAC นะครับ เยอะมากนะท่านผู้ชมนี่ อยากให้มาดูนะ คือผมมารีวิวที่ไรผมก็ต้อง ตะลึงนะคือ <laughs> เห็นข้างนอกเหมือนจะไม่ค่อยมีของนะแต่โหข้างในนี่ของเยอะมาก แล้วมันก็มีอะไรที่มันดีๆซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะ
ครับ บางคนมาทั้งวันเลยครับ
<laughs> มาลื้อมาค้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวออกไปเดิน
เพราะว่าเขาไม่เคยเจอเยอะเลย
จริงครับเยอะเยอะจริง ร้านนี้ต้องบอกว่าเยอะเยอะมากนะ
ครับผม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรครับช่างมันช่างมันครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไม แต่ จะทำของเขาพังซะแล้ว
<laughs>
เนี่ยท่านผู้ชม หล่น เดี๋ยวขอเดินด้านในเดินด้านในนิดนึงนะครับ
ครับข้างในต้องเดินเดินเลยตรงนี้มาหน่อย
วันนั้นเรามามันจะแน่นกว่านี้นะ
ครับผม
เนี่ยวันนี้จะ
ก็เอาออกไป
โล่งขึ้นเยอะนะ
ครับโล่งขึ้นเยอะ
ก็มีทั้ง ตัวนี้เป็นพวก
แบบนี้พวกแบบพ่อค้ามาตัดกันไม่แพงนะครับผมตัวหนึ่งไม่แพงครับ
แอม สำหรับพ่อค้าจะเอาไปขาย
ราคา ราคาพิเศษใช่ครับผมราคาพิเศษได้เลยเมื่อเลือกเอาได้เลยครับตามสภาพก็มีอยากลองอยากอะไรได้หมดทุกอย่าง
แต่ส่วนมากก็จะใช้ได้ทั้งนั้นนะ
ก็ใช้ได้แล้วก็บางทีมันเก็บนานมันก็จะมีเสียตามเวลาของเขานั่นแหละครับผมครับ
อ๋อนะครับนะ ของมาล้านนะครับ
มาร้านครับ เสียสมมติเราตีตามสภาพคู่หนึ่งก็ไม่กี่พันบาทครับผมครับครับไม่แพงแน่นอนครับผม
นะครับ
ครับ
นะ
ก็ต้อง
สำหรับคนที่จะเอาไปขายต่อหรือว่าจะเป็น
ใช่ใช่ครับผม
ตัดเอาไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับราคาพิเศษแน่นอนครับผมรับรองมีกำไรแน่นอนครับ
มาคุยกันได้
<laughs> ถ้าซื้อไปขาดทุนให้เอามาคืนได้เลย <laughs> การันตีครับเรื่องครับเพราะว่าครับผม
มาคุยกันได้นะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปโกดังญี่ปุ่นไกลๆนะ
ครับผมครับ
ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วสภาพคนเพราะว่าเราจะดีกว่าโกดังญี่ปุ่นเยอะเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะเราเป็นงานเหมามานะครับงานเหมา
งานเหมาครับงานเหมา
งานประมูลมา
งานไม่ได้ผ่านการซ่อมมา
นะครับงานต้องเรียกว่างานเราไม่ได้ผ่านการซ่อมนะครับ
ใช่ใช่ครับน้อยน้อย
มาแบบไหนแบบนั้นเลยนะครับส่วนมากก็จะเป็นตาม
น้อยมากๆครับผม
คนที่เขาเล่นเครื่องเสียงอยู่แล้วแล้วเขาก็
ครับ
ขายต่อมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็งานโรงแรมงานประมูลงานอะไรเงี้ยครับ
นะครับ
ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็
โอ้คราวนี้โล่งขึ้นเยอะเลยอันนี้เป็นตู้อะไรครับ
อันนี้เป็นตู้ ITT ครับ ไอโซโฟนขายไปแล้วครับผม
โอ้ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วสองคู่นี้ <laughs> FC แท็กไปแล้วอันนี้ก็ยังเป็น
<laughs> นี่เห็นไหม
ก็เริ่มจัดให้เป็นระเบียบขึ้น receiver
โอ้โห เป็นพวกแอม integrated receiver นะครับ
ใช่ครับโบราณ ยังพอมีให้ดูครับผม ก็จะทั่วไปเหมือนเดิม
โอ้ผมว่าโล่งขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ ผมเคลียร์ออกไป เยอะเหมือนกันครับ4-5 คันรถ
โอ้โหนี่
เขามาซื้อไปขายต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ คนมาซื้อชิ้นสองชิ้นเห็นทีก็เป็น10 ชิ้นก็ไม่ <laughs> ครับ FC คุณพจน์ก็มาเยอะครับ
นี่มาลื้อมาค้นได้นะครับนี่ผมพยายามถ่ายช้าๆให้ดูนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้บอกยี่ห้อบอกแบรนด์เท่าไหร่นะครับของเคนวูดยามาฮ่านะครับ
ครับผม ครับพว
ของยุโรปก็มี
กกระจายเสียงก็เยอะครับพวกแอมไลน์โวลต์แอมไลน์
พวกนี้จะเป็นแอมที่เขากระจายตามเสียงตามหมู่บ้านนะ
เสียงตามสายใช่ครับพวกเสียงตามสายงานข้าราชการงานอะไรเงี้ย
โอ้เสียงตามสายตามหอกระจายข่าวใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมใช่ใช่ครับผมครับประมาณนั้น พวกวินเทจโบราณ
เดี๋ยวนะครับผมขอ เดินดูนั่นท่านผู้ชมดู นะครับ ก็จะเห็นว่าของมันเยอะมากนะข้างในด้วยนะ ผมก็พยายามจะ ชี้จุดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามีของเยอะ นะครับที่นี่ก็เป็นโกดังอีกโกดังหนึ่งนะ ต้องเรียกว่าเป็นโกดังนะเพราะว่าเยอะมากนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แอม integrate แอมขยาย receiver นะครับ
ไอ้ข้างล่างมันเป็นกระเบื้องหรือเป็นไม้ครับ
เครื่องเล่นเทปเครื่องเล่นซีดีนะครับ
มัน
ลูกค้าก็แวะเวียนมาเรื่อยนะครับ เพราะร้านเขาอยู่ติดถนนเจ้าคุณทหารนะครับร้านนี้
ยัง
ก็เป็นร้านที่อยู่
อ่ะ พอดีแล้วครับผม
อ๋อตรงนี้ทำเป็นที่โล่งๆใช่ไหมครับ
ครับเครื่องลงครับ
อันนี้ก็จัดใส่เซตไปอย่างนี้นะครับนะ
ครับผม แยกขายทุกชิ้น
ขอถ่ายหน่อย
ปีหน้าจะได้ดูแบบชัดเจนที่ว่าเยอะๆจริงๆ
<laughs> ปีหน้านะครับปีหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตใหม่นะครับ
แต่ผมก็แต่ของมันเข้าตลอดนะครับ
<laughs> ของมีตลอดนะ
นี่ เฉพาะซับอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้กี่สิบใบแล้วนะครับ ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนะครับ พวก sub bass พวกอะไร
ครับ
ครับ
อันนี้
mix ยามาฮ่า
โอ้ตรงนี้ก็เป็นมิกเดมาฮ่าใช่ไหม
ครับ mix ยามาฮ่านี่ก็ mix ยามาฮ่าตัวนี้10,000เดียวครับนะ
ตัวนี้10,000นะ
ของใหม่20,000แท้ตัวแท้ครับผม ตัวนี้ถ้าใครมันจะมีก๊อปด้วยนะครับผม ครับเราบอกกันตรงๆเลยแท้แน่นอน
อันนี้10,000นะครับ
ครับแล้วก็ยามาฮ่า
ฝั่งโน้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดู
ยามาฮ่าแท้
โอ้เยอะเยอะเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ นี่รอเก็บ
บางส่วนนะครับท่านผู้ชม นะขนาดด้านหน้านะเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ได้มีส่วนที่ว่าบางตัวรับมา
ครับ
ขายไปเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูยามาฮ่าตัวนี้หน่อยครับ
เข้าอะไรครับผมยามาฮ่าอันนี้บาเลนเจอร์มาใหม่
อ๋ออันนี้บาร์เจอร์เดี๋ยว
ครับ Active คู่หนึ่ง15,000 บาท
ตัวนี้นะครับ
มี9ใบเหลือ2ใบแล้ว
โอ้โห
<laughs> ขายไว
ของบาร์เจอร์นะครับเพราะว่าบางทีเราก็ลงทางเพจเราด้วยนะครับก็คือถ่ายทางเพจ
ครับผมครับอันนี้ก็โบ๊ท802มันพอดีปิดหน้าข้างหลังพร้อม controller ก็20,000 กว่าบาท
อ๋ออันนี้ครับ
โบ๊ท ขายง่าย
อันนี้โบ๊ทโอ้โห
ครับ
อันนี้ก็เป็นของยามาฮ่านะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ
ของดีๆเพียบครับพ่อค้ามาตัดไปขายกันได้ครับผม
อืม อันนี้ก็คือสำหรับพ่อค้ามาตัดไปขายนะครับ
หลัก ใช่ครับผมครับราคาส่วนมาก
ฝั่งโน้นด้วยนะ
เหมือนกันครับมา ก็คือมาใหม่ด้วยแล้วก็เอาออกจากข้างนอก นี่ครับพวกเครื่องเล่นเทปพวกเครื่องเล่นซีดีเนี่ย
เนี่ย
นี่คือยังไม่ได้ผ่านการลองผ่านอะไรเลย
นี่นะครับอันนี้เป็นเครื่องเล่นเทปใช่ไหมครับ
ครับเครื่องเล่นเทป
เครื่องเล่นเทปคอนเซ็ปต์สมัยเก่าหลายครั้ง
แบบเลย power พวกอะไร 5.1 คือจะเอาราคาลองก็ได้ราคาตามสภาพก็ได้ครับที่ร้าน
ครับ อืม
นี่ธรรมดาครับผม
ราคาลองราคาตาม
ครับธรรมดาตัวหนึ่งไม่กี่บาท
อ๋อ นะครับอันนี้ก็เป็นแหล่ง ก็บอกว่าเป็นแหล่งรวมเครื่องเสียงมือสองนะ มีทุกประเภทเลยดีกว่านะ
ครับผม
คือ
ถ้าเป็นเครื่องเสียงน่าจะครบทุกประเภท
ไปดูห้องโน้นไหม
<laughs> ได้ครับเชิญเลยครับผมครับ
ไปดูห้องโน้นนิดนึง นะ มีหลายส่วนหลายโซนแล้วกันตรงนี้ก็มีนะเนี่ยด้านข้างเนี่ย
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับนี่พ่อตาครับ แม่ยาย
โอ้ไม่ยายไม่ยาย
อันนี้มาวันไหนเจอพ่อตาแม่ยายทุกรอบเลย
อ๋อครับผม
เดี๋ยววันนี้ต้องกินข้าวด้วยกันก่อนนะครับผมครับ
ครับ
วันนี้จะมีเข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันครับ
นี่โอ้โหท่านผู้ชม
ครับ ครับยังมีแน่นๆเลย
โอ้โหแน่นๆเมื่อกี้ลูกค้ามาดูนะ
ครับผม
โอ้โหอันนี้ของ
JBL ครับ
โอ้โห
65,000 บาทสองเซต
ตัวไหนครับ
นี่ครับ JBL 2เซตนะครับ
สองเซตนี่แหละครับ
ขายอยู่70,000ไอ FC คุณพจน์คิดไป 65,000 บาทครับผม
โอ้โห
มีบลูทูธมีอะไรเป็นรุ่นใหม่นะครับ
มีครบเลยฮะ
ครับผมครบเลย JBL หลังก็ เสาเสียบ
อ๋อจะเป็น
เสาต่อได้เลยครับผมเสาต่อขึ้นสูงๆที่เขาใช้ในร้านอาหารนี่ผมได้มาจากโรงแรมในสุขุมวิท
อ๋อ อ๋อครับ อืม
ภาพสวยมาก
แล้วมีตัวไหนอีกไหมครับ
ก็มีอันนี้ถ่ายอันนี้ขายไปหมดแล้วที่มาถ่ายไปงวดที่แล้ว อันนี้ก็ติดจองเหลือแค่ 2-3 ตัวครับผมครับ
อ๋อ เนี่ยครับคือขุมพลังใหญ่มากแล้วก็เขา
ครับ จะมีแอดคอมที่มาใหม่3ชิ้นอันนี้ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท3ชิ้นนะ แอดคอมเมกา ประมาณนี้ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น
อีกห้องหนึ่ง
ส่วนที่อ ยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ
จะมีนากามาใหม่ ตัวนี้ขายไปแล้วนะ เผื่อใครชอบฟังเพลงดูหนัง นี่จะเป็น pre ตัวนี้จะเป็น Integrate and Receiver นี่ก็จะเป็น high-end มาหน่อย นี่ซีดีมาร์คเดวิสันขายอยู่95,000แล้วกันครับ เฉพาะตัวนี้นะครับเฉพาะตัวบน
โอ้โห เฉพาะตัวบนเนี่ยนะ
เฉพาะตัวบนครับ
โอ้โหเดี๋ยวผมขอถ่าย
ในตลาดน่าจะมีแสนกว่าบาท แต่ถ้ามาจริงๆก็ลดได้อีกครับผม นี้เขียวคู่นี้ก็ประมาณแสนต้นๆครับผม monoblock ครับ ครับเดี๋ยวมี
สวยครับเลย
ลูกค้าของโพสก็สนใจ high-end เยอะเหมือนกันนะครับ
สนใจเขาชอบ high-end กันเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม นี่ครับตัวนี้มาใหม่หมด ตัวนี้ที่งวดที่แล้วนี่ตัวนี้ก็มาใหม่ ใครอยากร้องเพลงปีใหม่ตัวนี้เลยครับของใหม่20,000กว่าบาทของเราคิดไป15,000 บาท 220A JBL นะครับผม มหาจักรแท้
โอ้โหครับ
<laughs>
โอ้โห high-end high-end นะครับอันนี้
ครับอันนี้ก็จะเป็น power Brighton ตัวละ20,000กว่าบาท
ครับผม เดี๋ยวผมต้องมาเก็บภาพหน่อยนะครับ